วันนี้นะครับkritconfirm จะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรชนิดว่าละเอียดยิบเลยนะครับว่าในปี 2566 ดวงชะตาชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะครับดูคลิปนี้คลิปเดียวครอบคลุมทุกอย่างเลยซึ่งต้องบอกคำทำนายที่นำมาทำนายท่านนั้นนะครับไม่ได้ใช้แค่โหราศาสตร์ไทยอย่างเดียวนะครับยังใช้คัมภีร์ของโหราศาสตร์สากลใช้คัมภีร์ของโหราศาสตร์อินเดียแม้แต่ระบบ10ลัคนาร่วมด้วยเรียกว่าเป็นโหราศาสตร์ถึง4ระบบด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นครับชาวราศีมังกรท่านต้องไม่พลาดกดแชร์ให้kritconfirm สักหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วมาคอนเฟิร์มดวงชะตาของท่านกันเลยดีกว่าครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรในช่วงปี 65 เนี่ยท่านเหนื่อยเพราะโดนดาวเสาร์ทับมานานแล้วนะฮะโดนมา2ปีกว่าที่ผ่านมามันทุกข์ใจแบบบอกใครไม่ได้เซ็งเบื่อหน่ายทำอะไรก็ติดขัดถูกผัดวันประกันพรุ่งแม้แต่เรื่องเงินเรื่องทองจะได้ก็ช้าโดนโลกเลื่อนแล้วดาวเสาร์กับราหูมันส่งผลในเรื่องของซึมเศร้าเพราะนั้นดาวเสาร์ทับมังกรเนี่ยนะ2ปีกว่าบอกได้เลยชีวิตท่านซึมเศร้าเผลอเบื่อชีวิตอยากจะออกจากชีวิตเดิมๆแต่มันทิ้งคนข้างหลังไว้ไม่ได้ก็เลยต้องอดทนครับแต่ดาวเสาร์กำลังจะย้ายคือเรียกว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ออกจากชีวิตท่านนับตั้งแต่วันที่1มีนา66ครับ1มีนา66ไปชีวิตท่านจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตท่านจะดีความไม่สมหวังในเรื่องความรักก็จะหมดไปการทำคุณคนไม่ขึ้นก็จะหมดไปการเก็บเงินไม่อยู่เงินออกมากกว่าเข้าก็จะหมดไปชีวิตที่คุณต้องดิ้นรนได้อะไรมาแต่ละอย่างเลือดตาแทบกระเด็นพึ่งพาใครไม่ได้ก็จะหมดไปนับในวันที่1มีนา66ครับนอกจากดาวเสาร์ที่ยกย้ายออกไปจากราศีมังกรแล้วดาวพฤหัสบดียังโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนที่4ซึ่งก็คือเรือนพันธุในช่วง19เมษาเพราะฉะนั้นครับความโชคร้ายที่มันสั่งสมมา2ปีกว่า1มีนามันเริ่มดีขึ้นแต่มันจะดีขึ้นมากๆหลังจากวันที่19เมษาไปเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าเป็น4ตามโหราศาสตร์เขาพูดเลยนะพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยก็หมายความว่าชีวิตคุณจะแช่มช้อยมันจะสวยงามมันจะมีความหวังดาวพฤหัสบดีเป็น4แก่ราศีมังกรเนี่ยให้คุณอะไรบ้างในทางตำราของอินเดียหลังจาก19เมษายนชีวิตท่านจะกลายเป็นคนที่เริ่มมีความสุขขึ้นท่านจะเป็นคนเฉลียวฉลาดท่านจะมีความประพฤติที่ดีขึ้นที่ผ่านมาท่านอาจจะคิดไม่ดีกับตัวเองคิดไม่ดีกับคนอื่นบางทีไปสัมมาเรเทเมาบ้างไปใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้างแต่หลังจาก19เมษายนจิตใจท่านจะดีขึ้นความประพฤติท่านก็จะดีขึ้นคุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงคุณจะได้เป็นเจ้าของที่ดินและจะมีโชคจากบ้านจากอสังหาและคุณจะเต็มอิ่มไปด้วยข้าวปลาอาหารและนมเนยต้องบอกนะครับว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีความเข้มแข็งดีมากๆเลยคุณจะอุดมไปด้วยยวดยานพาหนะหวังในเรื่องบ้านช่องรถรา มีโอกาสสำเร็จและจะได้เงินได้ทองมาจากการเป็นนายหน้าในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับคัมภีร์พระราชาดกกล่าวว่าในระยะที่ดาวพฤหัสโคจรเป็น 4 แก่ราศีมังกร 1 ปีนับจาก 19 เมษายนคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นกว่า 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาที่มันทนทุกข์จากดาวเสาร์ทับด้วยนะครับในคัมภีร์ผลที่พิการเขาบอกว่าคุณจะได้รับความสุขจากแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงลูกหลานภรรยาและอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเพื่อนฝูงลูกหลานก็หมายความว่าถ้าลูกหลานสอบแข่งขันก็จะได้หรืออยากได้ลูกหลานก็จะได้ลูกหลานโสดอยู่ก็จะได้ภรรยาหรือสามีแล้วก็จะเด่นมากถ้ามีอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมหรือขายของที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมอาหารนี่ก็เกี่ยวนะฮะคัมภีร์สราวรีบอกว่าหลังจาก 19 เมษายน 66 ชาวราศีมังกรจะได้รับความสุขในส่วนที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องและครอบครัวบ้านช่องเสื้อผ้ายวดยานพาหนะมีชีวิตอยู่อย่างสุขสำราญและมั่งคั่งมากกว่าแต่ก่อนแต่ขีดเส้นใต้ตรงนี้นิดนึงนะฮะตำราสราวรีบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้ดูถูกเหยียดหยามศัตรูครับนั่นหมายความว่าศัตรูที่เคยดูถูกคุณเคยให้ร้ายเคยทำร้ายคุณเขาจะต้องมีเหตุที่ไม่ดีตกต่ำย่อยยับและคุณก็จะดูถูกเหยียดหยามศัตรูในใจก็พอนะฮะไม่ต้องไปพิมพ์นะเพราะเดี๋ยวโดนหมิ่นประมาทเราก็สะใจอยู่ในใจก็พอฮะคัมภีร์ชามัตกะจินดามณีกล่าวว่าคุณจะเป็นเจ้าของช้างม้าแต่ถ้าปัจจุบันเนี้ยคุณก็มีโอกาสเป็นเจ้าของรถหรือเป็นเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสและจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาศัตรูของคุณจะทำหน้าที่เป็นเหมือนคนใช้แต่เขาก็จะไม่พอใจนั่นหมายความว่าศัตรูมันตกต่ำแน่นอนเพราะว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์ก็คือทรงศักดิ์ยศเราก็สูงขึ้นไอ้ศัตรูมันก็ต่ำลงเป็นลักษณะนั้นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตามตำราโหราศาสตร์แทบจะทุกระบบดาวพฤหัสบดีในภพที่ 4 ของราศีมังกรนับแต่ 19 เมษายน 66 ไป 1 ปีเนี่ยทำนายในทางร้ายเนี่ยเกือบจะไม่มีเลยครับส่งผลในด้านคุ้มภัยคุ้มโทษไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายอะไรต่างๆแก่ตัวคุณมันจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนอันนี้ผมคอนเฟิร์มเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับบาปกรรมเวรกรรมใครจะทำของใครจะคิดชั่วคุณมันก็จะแพ้ภัยคุณอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับและก็เป็นเรื่องแปลกที่ภพที่4เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่เป็นมรดกตกทอดเป็นที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งมันจะต้องได้มาด้วยเงินทั้งสิ้นเลยนะครับถ้าคุณมีหนี้สินอยู่หรือบ้านช่องที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับไม่มีอะไรจะเดือดร้อนทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทั้งสิ้นทรัพย์สินที่มีอยู่หรือมรดกของพ่อแม่ที่มีอยู่จะสามารถรักษาเอาไว้ได้พี่น้องในครอบครัวก็จะเข้าอกเข้าใจและจะประสบความเจริญก้าวหน้าด้วยกันทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนในราศีมังกรดาวพฤหัสตัวนี้นะฮะจะทำให้คุณเป็นคนใจบุญแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความสุขด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจจะสูงกว่านักบวชด้วยซ้ำนะครับนี่คือคำพยากรณ์ในตำราโบราณอย่างชัดเจนสำหรับชาวราศีมังกรนะครับถือว่าดีจริงๆเป็นแรงกิ้งอันดับ2เลยทีเดียวนะครับอยากดูดวงกับหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มอย่างละเอียดกดที่เบอร์ 1900 1900011230 ขอย้ำอีกครั้งนะครับ 19001111230 นะครับถ้าท่านอยากจะเสริมดวงให้ดวงชะตามันดียิ่งกว่านี้แล้วล่ะก็ผมแนะนำกำไลกฤษคอนเฟิร์มของผมนะครับท่านหามาใส่ซะจะหนุนนำดวงชะตาท่านทั้ง12ราศีนะครับเพราะมีสัญลักษณ์12ราศีอยู่รอบวงเลยทีเดียวนะครับพร้อมทั้งมีคาถามหามงคลถึง11บทท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกมีอุปสรรคลองใส่กำไลนี้ดูนะครับรับประกันท่านจะพึงพอใจและพบอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเลยทีเดียวคอนเฟิร์มนะครับเพียง 1,111 บาทค่าจัดส่งฟรีนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0859743945 หรือพิมพ์ข้อความในเพจเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ